คนที่เกิดวันจันทร์คือคนที่เกิดมาพร้อมกับการเป็นศิลานีนะคะอะทุกคนฟังให้ดีคนเกิดวันจันทร์จรงิจรงๆแล้วเป็นคนพูดน้อยเอาไม่ได้เป็นคนพูดมากด้วยนิสัยไม่ได้เป็นคนพูดมากเลยแต่ถ้าอย่าได้สนิทนะคะถ้าสนิทแล้วกูพูดนําเป็นอย่างนั้นค่ะเป็นคนพูดน้อยแต่ถ้าได้พูดหรือได้สนิทกับใครบางทีนำํำจนต้องเรียกกับ นะคะพูดนำไปแล้วแต่ต้องสนิทก่อนนะแต่ถ้าแค่รู้จักไม่ได้สนิทมากพูดนิดหน่อยนะคะพูดนิดหน่อยอ๊ะคนวันจันทร์นะคะทุกคนเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นศิลานีจิตใจดีมากอบอุ่นเป็นที่รักของเพื่อนฝูงเป็นที่รักอะ่ะทุกคนเข้าใจคนวันจันท์นะเขามีสเสน่ห์ด้วยตัวเขาเองเขาจะเป็นที่รักโดยเขาไม่รู้ตัวให้สังเกตดีดีด คุณคบกับใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยสังเกตนะเขาจะจริงใจกับคุณนะคุณจะเป็นคนจิตใจดีแล้วเพื่อนชอบมาปรึกษาทุกคนคนวันจันทร์เป็นคนที่ชอบเก็บเอาคําพูดคนอื่นนะคะมาทําให้ตัวเองเครียดคนวันจันท์นะคะเนื่องจากตัวเองเนี่ยไปรับฟังคําพูดคนอื่นชอบให้ช่วยเหลือคนอื่นอรับฟังปัญหาเป็นศิลานีอะไรแบบเนี้ยเนาะแต่เป็นคนที่ ได้ยินอะไรเกี่ยวกับเรื่องตัวเองไม่ได้อนะทุกคนเหมือนเซนส์ทีคิดมากเครียดน้อยใจแล้วเป็นคนที่ไม่ระบายให้ใครฟังเข้าใจไหมเก็บอะไรได้ยินอะไรมาอะไรมาก็ไม่ระบายให้ใครฟังก,ก็จะไม่พูดให้ใครฟังแบบนี้เข้าใจไหมคะ,ะคือเก็บไว้คนเดียวนิดนึงก็น้อยใจหรืออะไรอย่างเงี้ยกระทบนิดนึงก็น้อยใจแต่น้อยใจก็จะไม่ได้ออกเกลี้ยกล่อมนะคะจะเป็นคนลักษณะ ชอบเก็บความรู้สึกอ่าแบบนั้นเลยใครใครเก็บความรู้สึกนะคะชอบช่วยเหลือผู้อื่นคิดความรักอะไรแบบเนี้ทุกคนนี่คือคนวันจันทร์นะคะแล้วคนวันจันทร์นะคะเป็นคนที่ด้วยนิสยัยไม่เห็นแก่ตัวไม่เอาเปรียบใครครบใครแล้วจริงใจให้เกินร้อยนะคะใจคนเป็นเลิศน,นะคะต่อให้สิ่งที่ฉัน,นยไม่ได้เห็นด้วยแต่ฉันรักษาใจเป็นเลิศเลย จะไม่มีการขัดการค้านการอะไรเลยนะคะไม่หาหลักฐานไม่หาอะไรเพราะเป็นคนเราะจะเน้นรักษาน้ําใจคนเป็นหลักนะคะจะเน้นรักษาน้ําใจของคนเป็นหลักแล้วที่สําคัญรักใครมากมักเสียเปียกสมมติคนวันจันทร์ช่วยเหลือเพื่อนมากเลยทุกคนเพื่อนเป็นอยเป็นอะไรมาก,ก็ช่วยให้ทำปรึกษาแต่พอถึงเวลาตัวเองจะถูกเอาเปรียบนะคะ สังเกตดูเวลาในที่ทางานหรืออะไรก็ตามช่วยเต็มที่เลยแต่พอถึงข่าวเราบ้างเงียบปิดไม่มีใครสนใจไม่ค่อยมีใครดูดําดูดีอย่างเงี้ยค่ะน้อยใจน้อยใจอย่างงี้ก็พอดูอชนสตาเ็าเป็นแบบนั้นค่ะนะคะช่วยเหลือแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ถูกช่วยเหลือกลับสักเท่าไหร่นะคะอแล้วเขาก็จะไปน้อยใจว่าทําบุญคนไม่ขึ้นเลยช่วยเหลือใครก็แบบเขาไม่เคยเห็นน้ําใจเราเลยอะไรแบบเนี้ย นะคะประมาณนั้นเลยที่สําคัญนะคะคนวันจันเนี่ยถ้าได้เป็นผู้นําใครเป็นผู้นําที่ดีเลิศเพราะหนึ่งไม่ดุดด่าว่าใครหรือถ้ามีคู่คู่ก็จะมาอ้อนเขาถ้าเขาไม่อ้อนคู่จะอ้อนล,ลักษณะนิสัยจะเป็นอย่างนั้นไม่โกรธใครง่ายๆนะคะเป็นคนที่ไม่โกรธใครง่ายๆไม่หาเหตุผลมาโกรธไม่หาอะไรมาโกรธคือรู้ว่าเขาผิดแต่ะคะ่ะ แต่ก็อยากให้วีนนะคะอยากให้วีนก็เวียงป,ง,ปงป้องป้องเหมือนกันนะคะประมาณนั้นแต่ว่าแล้วๆเลยแบบนั้นนะคะไม่ได้เก็บไปคิดลึกคิดมากอะไรแบบไม่ได้เก็บไปแค้นฝังหุ่นนิ่งแต่นิ่งสู้เว้ยอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจไหมไม่แบบคุณไม่ต้องกลัวเลยคนวันจันนี่คือเออไม่ต้องกลัวเลยมีงานทํางานไปคนอุป,ปถัมภ์นะคะคุณรู้ไหมใครก็ตามที่เปิดไข่มา กอุปถัมภ์ความหมายคือผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้คนรักให้การสนับสนุนคุณขายอะไรคุณขายได้ขายดีแน่นอนคุณแบบคำว่าตกอุปถัมภ์อะทุกคนยังไงก็ไม่อับจนยังไงก็แบบมีไปจนตายอะนะคะไม่ต้องกังวลเลยแต่ไม่ใช่นั่งรอนะคะอนอนรอคนอุปถัมภ์ไม่ได้ค่ะเราจะต้องทำเพื่อให้ชีวิตอะคะ่ะมันเหมือน กังหันเหมือนใบพัดที่มันต้องหมุนตลอดเวทำตามเวเราลู่เราอยากเป็นใครอยากทำอะไรทำไปแต่คุณ